โดควอน ผู้ก่อตั้งเหรียญ Luna ยอมรับสารภาพแล้วติดคุกเบาๆ สิบสอง ปีค่ะ สิ้นสุดทางเลือกนะคะ เมื่อโดควอนค่ะ ผู้ก่อตั้งเหรียญ Luna ได้ออกมายอมรับผิดแล้ว โดยเขาได้สารภาพผิดในคดีอาญา นั่นก็คือการฉ้อโกงทางโทรศัพท์ และก็สมรู้ร่วมคิดเพื่อฉ้อโกง จากเดิมที่เคยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ และจากกรณีนี้ค่ะทำให้โดควอนนะคะ ต้องรับโทษจำคุกกว่า สิบสอง ปี ซึ่งต่ำกว่าโทษจำคุกสูงสุด ยี่สิบห้า ปีค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องไม่ทำความผิดอีกก่อนวันตัดสินคดีความ นอกจากนี้ค่ะ เขายังต้องจ่ายค่าปรับอีกกว่า สิบเก้า ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกร้อย ล้านบาท ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวานี้ด้วยค่ะในระหว่างการพิจารณาคดีนะคะ ผู้พิพากษาคุณพอล แองไมเยอร์ค่ะ เขาได้ย้ำกับโดควอนในวัย สามสิบสาม ปีว่าการตัดสินโทษขั้นสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลแต่เพียงผู้เดียว โดยเขาได้ยอมรับต่อหน้าศาลนะคะว่าระหว่างปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ผมได้ตกลงเข้าร่วมแผนการฉ้อโกงผู้ซื้อคริปโตเคอเรนซีจากบริษัทของผมเอง พร้อมทั้งยอมรับว่าข้อมูลที่เคยให้เกี่ยวกับความมั่นคงของเหรียญ Terra ยู เอส ดี ที่ใช้ชื่อย่อว่า ยู เอส ที ไม่เป็นความจริงค่ะ เอาง่ายๆเลยคือเหรียญ Stablecoin นะคะ ที่โดควอนสร้างค่ะ ที่ชื่อว่า ยู เอส ที นะคะ มันหลุดเป๊กค่ะ มันทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็พังทลายลงในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งตอนนั้นค่ะก็มีนักลงทุนเสียหายเป็นจำนวนมากเลยค่ะ